สบายดีมื้อหนึ่งมื้อเดียวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เยอะ เสือบาทสังฆทาน กำลังเตรียมบาตรพี่น้อง เตรียมบาตรแล้วบาตรกำลังเตรียม เตรียมบาตรเตรียมเปอร์ เตรียมบาตรแล้วบัดนี้ อ่า คน เบิ่งพระบาทกำลังตั้งแล้ว ไอ้ครูกำลังออกมาแล้ว นั่งท่าเสือบาทเทินท่าจะทานลงมา เบิ่งก่อนพี่น้อง
มันก็ยากนะมันหน้ามันก็กว้างของหมู่หน้าไปกัน
อืม
แต่บ้านเขานี่ก็
อืมบาทกำลังเต็มแล้ว ไอ้ครูอยู่กระถึง ครูอยู่กระถึงพูน เออกำลังขึ้นมาแต่ครูกำลังจะทานกำลังเตียว มา
ไม่ยัง
ครูจะทานกำลังเข้ามา
อาโลอาโลหนึ่งสอง
อืม เสือบาท อ่าอยากครูพร้อมแล้วยังมีพร้อมแต่ถ้าสี่จังหวัด สี่จังหวัดยังมีหมา มาหอดละ เออสี่จังหวัดเราก็มาหอด
เฮาไม่ที่หลดกากกากกาก
สี่จังหวัดเราก็กำลังมาหอด ใส่บาตรเปิด
มาหอแล้ว
สี่จังหวัดมาหอดแล้วเสา ถ้าสี่จังหวัดสี่จังหวัดเราก็มาหอด อืม กำลังมากำลังมา
สดชื่นเว้ย
กำลังมา
ได้ยังว่าเนาะ
มันมันห้ามีได้
อืม สี่จังหวัดเรากำลังมาถ้าสี่จังหวัด
อืม
สี่จังหวัดมาแล้ว
ก็มาหอด
เจ้าเราก็มาหอด สี่จังหวัดมาหอดแล้วก็เตรียม เตรียมการแล้ว เทแล้วว่าจากเสบานบอก เทแล้วว่าบอก
แม่เนาะ
สี่จังหวัดมาแล้วใช่ไหมกะเพิ่นกะเตรียมแล้วบานกำลังเตรียม ใส่สังฆทานเด้อนี่เด้อ สังฆทานอยู่ ประเทศลาวเขาอันนี้ กำลังเตรียมกำลังเตรียม ต้นแน่ ผูเงิน ในตู้ ดังๆแน่ทำไมตู้มีดังไปเลย
อ่ะพร้อมเนาะเข้ามาเด้อ
นะยาทานเพิ่นกำลังเว้า
อ่า ย่ำเข้ามาย่ำเข้ามา อ่า
ยับเข้าไปยับเข้าไปอยู่อยู่นี่ก็ได้ตี ไหว้พระรับศีล
นะโม
เทศได้บาดนี้พี่น้อง
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบลง
อิมินาสกาเลนะ
เสร็จแล้วก็กราบลง
ตังพุทธังอภิปูสยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจารุเปเคเลเสกลาตเตจันตลิเค
กำลังใต้เทนและสัจจานไว้ แต่ทานเอาอยู่สุดพุ่น
วิมาเนติเปลเทจักขเมตโลอนาคหเนเกหวตุเย เยเตภมาจายันตุเทวาสลตวิสเมยคันธปนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวลจนังสาทโวเมสุเนนตุ ธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตาธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตา
อยู่ในกสิยาวแน่เพราะ เพิ่นเทศแล้วแล้วจังสิ สบาย
ธัมมัสสวนกโลยัมปะทันตา สาธุกาสะ นะโมสุนันโตบนโตเยเทวาสมากตาดุลาเทวดาเจ้าทั้งหลาย อาลักขาวราวิเศษอันอยู่เฝ้าเขตสินศาสนาวัดวาอารามบ้านเมืองที่นี้ ภายเทิงและภายใต้ขอแด่พระแกนไทยให้ตนตัดส่องสรญาน หลังเห็นของท่านแห่งผู้ขาทั้งหลายในบ้านนาพองธานีอนุดมสมฤทธิสวัสดิไมตรีจงมีแก่พระแกนไทยให้ตนตัดส่องสรญานจงมาเอาของท่านแห่งผู้ขาทั้งหลายอันได้เอาเข้าใส่บาตรยาน้ำคำยังหันขันมาใส่อุปถากต่อหิของธรรมเมื่อทุกตนทุกทนก็ขาเถิด
เรียกเพิ่นเทศ
สาธ
สาธุุ
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสรเนสห ปัญจศีลาริยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสรเนสห ปัญจศีลาริยาจามาตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลาริยาจามา
ที่วัดเพิ่นตอนนี้กำลังเทศ
ขอเอาโลด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทานเพิ่นว่าทานเสร็จไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม มังสรณังกัสสามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัสสามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อุกาสามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หมดเทนแล้ว
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคะติงยันติสิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิโพธิยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย
ยาตุปันเต อาทิกลายนังมัสเสกลายนังปริโยสนกลายนังสัทังสัพพยัญชนะ เกวะปริปุนังปริสุทธังพมจาริยังปะกาเสตโนกัสสะลธนากโลมา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทางสมัยละบาน
อะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สบายบ่
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ
กำลังลงใส่บาตรบาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุ
ฟังเทศน์พร้อมกัน
ทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน โลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา วมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะ
ไล่ไปใส่บาตรแล้วพี่น้อง
ธัมโมสันติติโกอากาลิโก อิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวน โพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆ อุสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆญาติธรรมจตาริปุริสายุคานิอัตถะ
ใส่บาตรแล้วกำลังใส่บาตรเพิ่นเทศน์ใส่บาตร เบิ่ง
ปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปา
ใส่บาตรทางลมเม
โยทากิเนยโยอัญจริกลณิโยอนุ
ใส่บาตรบัดนี้
ปุญญาเกตังโลกัสสติปะหุงกาตา นิสาตาโวตันตังปริเมขลังวติตโกรัสเสนามาลัง
ผู้ยังเทศยังถึงตอนนี้กำลังใส่บาตรทางลมเม
ติธรรมาวิธินาทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเตธรรมติโย พลังติงโหลัมปนาลวกานาคามาคตายักขังคันเต
สี่
สาวิธินาทิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานินาลากิทิงอัตวรังอติอันตโพตัง
สี่บาท
วะเกจาตานาตนิวะตุมาตุนันตัง
เสื้อเสื้อชีลงลงเขาแค่จะถือเหมือนกับเสื้อชีลงลง ง่ายเสื้อทำพอดีหมดแล้วกาวหมดนะกอง <laughs> เออเออถอดเกิบได้คนนี้ว่าก็มีถอดฉันได้นี่ก็เลยนะ
โยกนะปะทังคุริมาลวันนัง อนุทิตวามุนินโทตันเตชะยะมังคลานิจาจัง นาทีสัทธาวาตเตตุงมังคลาอาคา โยวาจโนทินาติเรสระเตนะสันติยังจัตตัง วันละมิสะภะคะโตปะโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเต ภวังจยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัตโน
อย่างจะได้เพิ่นยังไม่หลง
วิจโยโหตุชยสุยายังมังคะเลอาปาราชิตาปัลลังเก กาเลอาภิเทเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปะโมทติสุนัขตัง สุปาปตังตุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังโกมาจาริ
ลงลงละหาไม่เชื่อใส่สอดเท่า
กายกรรมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทักขินานิกัตตวานาปะทันตเท ปะทักขิเนเตกายตังสุขิตา สุตัสสะจะเมอนุภาสุขิตาโหตาสหสัพเพวิญญาติปิตตาต
อืมเจอแล้วแล้วบาทเจอบาทแล้วแล้ว
วาสุภาหุตานัง สุตา